กับหนุ่มลีฐานัฐอุ้ยเขาเปิดเรื่องสถานะหัวใจพี่
ก็ยังไม่เห็นหน้านะ แต่ว่าเป็นภาพด้านหลังมีแสงผ้าที่สวยงามมาก
อืม
ซึ่งประหนึ่งกำลังจะบอกว่ามีคนรู้ใจและศึกษาดูใจกันอยู่
อืม
งานนี้หลายคนฟาดมาเลยว่าพี่ พี่ลีไม่ควรมีแฟนหรือเปล่าเพราะเปิดตัวแฟนแล้วเรตติ้งพี่ตกนะคำคำนี้ลีฐานัฐรับได้หรือไม่
อืม โอ้
ถามเจ้าตัวเนาะเชิญครับ
เชิญครับ
ไม่ ผมก็ไม่ได้ปิดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้ปิดอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วฮะไม่แต่ผมก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้วเออแสงอาทิตย์ตกก็เป็นลงช่วงวันเกิด ก็เป็นวันเกิดผมแล้ววันเกิดเขาอะไรอย่างงี้ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ปิดบังอะไร ผมก็เปิดอยู่แล้ว เพราะว่าในชีวิตประจำวันผมก็ ไปไหนมาไหนไปทานข้าวอะไรก็ปกติทุกอย่างในในทุกครั้งที่เวลาออกสื่อหรืออะไรก็แล้ว แต่ผมก็บอกทุกคนตลอดว่าผมมีอยู่แล้วครับผมไม่ได้คิดว่าเราจะควรจะเปิดหรือไม่ควรดี เพราะว่าใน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 เรื่องของชีวิตส่วนตัวมันก็มีของเขานะฮะใน part ของเขาเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขาว่าเขาโอเคหรือเปล่า กังวลไหมเหรอว่าเรื่องเปิดวาร์ปก็ผมว่ามันก็โดนกันทุกคนอยู่แล้วแหละ อืมก็โอเคนะเขาเขากับผมก็มองว่ามันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าในในชีวิตเราก็ใช้ชีวิตกันปกติอยู่แล้ว แฟนคลับของผมเองก็โชคดีที่เข้าใจในความเป็นมนุษย์เหมือนกัน ผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งทุกคนก็เป็นแค่คนคนหนึ่งแล้วผมว่าเขาให้เกียรติผมในสิ่งนี้
กลัวเรตติ้งตกไหมพอเห็นเป็นตัวเป็นตนแล้วว่า
เออกลัวไหม ผมว่ายุคนี้มันมีมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะเนาะเออเรื่องของเรตติ้งอะไรบางอย่างมันบางทีเราดูกันที่ผลงานซะมากกว่า
ถูกต้องค่ะ เรื่องราวของเรตติ้งอยู่ที่ผลงาน แต่เรื่องราวของความเป็นส่วนตัวพี่เชื่อเสมอว่าคนที่ชื่นชอบและรักในตัวตนเราอะ
ครับ
ต่อให้เรามีสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวและมีความสุข เปิดเผยไป บอกไปแจ้งไปทุกคนรับได้แล้วก็รักเหมือนเดิม
อืม จริง ๆ ครับ เพราะแฟนคลับนอกจากจะดูเรื่องราวของตัวตนแล้ว เขาก็ดูเรื่องราวของผลงานด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะ
นะครับ